วินาทีหนึ่งในล้านของ นางสนมหนึ่งในดวงใจ โลกโซเชียลเดือดอีกครั้งเมื่อภาพหลุดของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี 1,400 รูปแพร่ภาพในสื่อโซเชียลอีกครั้ง ซึ่งสอดรับกับการปรากฏภาพข่าวของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 10 คู่ออกงาน โดยในหลวงรัชกาลที่ 10 เสด็จพระราชดำเนินพร้อมเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี บำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน โดยสื่อนอกยังคงวิเคราะห์เกี่ยวกับ ศึกนางในวังหลวงว่ายังคงมีอยู่จริงและรอวันปะทุ ภาพแห่งความประทับใจและครั้งหนึ่งในชีวิตของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเกิดขึ้นณ วัดหริภุญชัยจังหวัดลำพูน ซึ่งถือเป็นการประกาศเสถียรภาพแห่งตำแหน่งความเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ใน กรุงรัตนโกสินทร์ในรอบ 200 ปีได้ในอีกระดับหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กันมาตลอดค่ะ ขอทุกท่านสุขสมหวังพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ